มันฝรั่งแช่ไว้ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ นำขึ้น แล้วก็ผึ่งไว้ให้แห้งค่ะ ไปทอดครั้งที่2ค่ะ ต่อไปเราจะมาเขย่ากับผงชีสนะคะ ใส่ผงชีสลงไป แล้วก็เขย่าเขย่า สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับครูวรรณนะคะ ในช่องครูวรรณ-Kanogwan ค่ะ วันนี้ครูวรรณจะมาทำเมนูเป็นอาหารทานเล่นให้หลานๆทานนะคะ เนื่องจากวันนี้หลานไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ เป็นวันศุกร์นะคะ เนื่องจากโรงเรียนปิดครูไปทำกิจกรรมอื่นๆนะคะ จึงปิดโรงเรียนค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้ครูวรรณจะทำอะไรให้หลานทานนะคะ ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ วัตถุดิบของเราที่จะทำในวันนี้นะคะ มันฝรั่งค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาล้างทำความสะอาดกันก่อนนะคะ เมื่อล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราจะมาปอกเปลือกกันนะคะ เมื่อปอกเปลือกเรียบร้อยแล้ว ก็ทำความสะอาดอีกครั้งค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำไปหั่นนะคะ หั่นแบบนี้ค่ะ หนาประมาณครึ่งเซนนะคะ ควรจะหั่นไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งหมดค่ะ นี่นะคะ ขนาดตามนี้ค่ะ หนาประมาณนี้นะคะ หั่นเสร็จแล้วค่ะนำไปล้างน้ำ เพื่อให้ยางของมันฝรั่งออกให้หมดนะคะ ประมาณ2ครั้งค่ะ หลังจากนั้นเราก็แช่น้ำทิ้งไว้ 15 นาทีนะคะ นี้จะแช่ทิ้งไว้ 15 นาทีค่ะ ขณะที่แช่ มันฝรั่งเราก็ไปเตรียมแป้งกันเลยค่ะ นี่นะคะ แป้งทอดกรอบค่ะ เราจะ ผสมแป้งทอดกรอบ ปริมาณ 300 กรัมนะคะ กับน้ำค่ะ เราก็จะใส่ไปเรื่อยๆค่ะ ตาม ปริมาณที่เราต้องการนะคะ ว่าแป้งเราข้นแค่ไหนนะคะ ค่อยๆใส่น้ำค่ะ แล้วใช้ช้อนคนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆเติมน้ำค่ะ เหลวไม่ได้ที่ค่ะ เติมน้ำไปให้หมด คนไปเรื่อยๆนะคะ ได้แล้วค่ะ ขนาดนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ พักไว้มันฝรั่งแช่ไว้ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ นำขึ้นค่ะ แล้วก็ผึ่งให้แห้งนะคะ ถ้าไม่แห้งเราก็ซับน้ำออกด้วยกระดาษทิชชู่ได้ค่ะ แต่ควรจะผึ่งไว้ให้แห้งนะคะ แล้วก็ผึ่งไว้ให้แห้งค่ะ หลังจากแห้งแล้ว เราจะนำไปทอดกันค่ะ เอาละตอนนี้มันฝรั่งของเราก็แห้งแล้วนะคะหมาดๆค่ะ เราจะทอดกันค่ะ มาดูวัตถุดิบที่เราจะทำในวันนี้กันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง <coughs> มันฝรั่งค่ะ แป้งที่ผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำมัน พืชค่ะ แล้วก็ ผงชีสนะคะ นี่ค่ะผงชีส ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ นำกระทะขึ้นตั้งบนเตานะคะ เปิดไฟค่ะ เตาเปิดค่อนข้างยากค่ะ แล้วใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ รอจนน้ำมันร้อนนะคะ ทดสอบว่าน้ำมันร้อนหรือยังนะคะ หยดแป้งลงไปหน่อยค่ะ โอเค เริ่มร้อนแล้วค่ะ ต่อไปลงมือทอดกันเลยค่ะ เมื่อมันฝรั่งเหลืองแล้วตักขึ้นค่ะ แล้วทอดชุดต่อไปนะคะ ต่อไปเราจะนำมันฝรั่งที่ทอดครั้งแรกนะคะ ไปทอดครั้งที่สองค่ะ เมื่อเหลืองสวยแล้วนะคะ ตักขึ้นค่ะ เราจะทอดมันฝรั่ง2ครั้งนะคะ ต่อไปเราจะมาเขย่ากับผงชีสนะคะ ใส่ผงชีสลงไป ปริมาณตามต้องการ ปิดฝาค่ะ แล้วก็เขย่าเขย่า เรียบร้อยแล้วนะคะ ควรจะมาลองชิม นะคะว่าอร่อยไหม นี่นะคะ ข้างในพุยค่ะ กรอบอร่อยค่ะ รสชีสมีรสเค็มๆนะคะ กินกับมันฝรั่ง อร่อยค่ะ วันนี้ครูวรรณก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมเอาไปทดลองทำดูนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูวรรณทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ